เราก็มาถึงนากันแล้วนะครับ นี่ก็คือฟางที่เราจะเอากัน นะครับ เราเอาไปแล้วรถหนึ่งนะเทรลเลอร์หนึ่งอะเราเอาไปแล้วแต่เรามาเอาใหม่ครับ ของคนแถวบ้านครับเขาให้แล้วก็เลยเอาไปเก็บไว้ให้วัวเนาะ แล้วเดี๋ยวเราก็ซื้อ ของให้เขาสักหน่อยเนาะไปติดน้ำใจเล็กๆน้อยๆ เดี๋ยวเราลงไปดูข้างล่างกัน นะครับเทรลเลอร์ที่เราเอามาใส่ฟางนะไม่รู้ที่อื่นเรียกเทรลเลอร์หรือเปล่านะแต่เราเรียกเทรลเลอร์นะครับ นี่เป็นรถไถแมสซี่นะครับ188ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวถ่ายดูรอบคันก่อนนะครับก่อนจะไปยกฟาง ตอนนี้ก็ แดดก็ แรงนิดนึงนะครับยังไม่มากนะครับนี่ ครับ ข้อขวาเนี่ยข้อให้ดูข้อใกล้ๆเขาสวยไหม เราเอาไปแล้วรถหนึ่งนะครับ เอาเขาเรียกว่าเอาไปล้อมไงนั่นแหละเอาไปล้อมอะ เอาไปล้อมใส่ต้นมะพร้าวไว้ แล้วคราวนี้มันยังไม่สูงมากครับเดี๋ยวเราก็เอาอีก เนี่ยอีกแค่เทรลเลอร์หนึ่งก็พอแล้วครับ รู้สึกว่านาเขาเรียกแปลงอะเรียกเหมือนไร่ไหมกระทงนะหรือแปลง รู้สึกว่ามันจะบางไปหน่อยนะครับแปลงนี้แต่ก็ไม่เป็นไรเนาะของฟรีเนาะเขาก็ให้เรา เดี๋ยวเราก็ซื้อ ของเล็กๆน้อยๆไปสินน้ำใจครับ ไม่ได้เอาไปฟรีเนาะ ซื้อสินน้ำใจไปให้เขาสักเล็กน้อย นี่ครับเนี่ยครับเราก็ทำไปกองๆอย่างนั้นนะกองๆที่แม่ผมกองไว้นะ กองเสร็จก็เอามาใส่ถุงนี่ ใส่ถุงปุ๊บแล้วก็มา ยกขึ้นรถนี่เพิ่งทำ ครั้งแรกเหมือนกันนะครับเนี่ยทำอย่างเงี้ย มันใส่อย่างนี้นะ ตอนแรกจะสั่งฟางเขาก็แหละ เรื่องนี้ของชาวบ้านเขาบอกให้มา ไล่เขาก็ได้เขาให้ก็เลยมากันนะครับ มาตั้งแต่เมื่อวันก่อนแล้วนะครับที่บอกว่าได้ไปรถหนึ่งครับแต่เราไม่ได้ถ่ายคลิปไว้เนาะ นี่ก็มา ประมาณนี้นะครับกับเทเลอร์นี่ก็ เทเลอร์ล้อเลียง นี่ครับว่าเป็นข้าวหอมก็ไม่รู้ หอมไม่หอมไม่รู้นะครับเขาบอกข้าวหอม โหลดพ่อผมน่าจะโหลดไป ช่วงเปิดคลิปมาไม่ได้พูดก็ขออภัยด้วยนะครับเพราะอยู่บนรถนะครับเสียงลมเสียงอะไรมันดังไปหมดเลย ก็เลยไม่ได้พูดดีกว่าพูดไปเดี๋ยวมันก็ฟังไม่รู้เรื่องครับ เอาละครับเดี๋ยวผมขอไปเอาฟางใส่ สุ่มก่อนนะครับ จะได้ยกมาเก็บไว้นะครับ แล้วเดี๋ยว เจอกันใหม่ นะครับเดี๋ยวต่อคลิปให้นะครับผมไป ใกล้เต็มแล้วนะครับนี่ เหลือแค่นี้ก็ได้กลับบ้านแล้วครับ เล่นเอาหอบเลย ไปเดี๋ยวผมยกให้เสร็จก่อน ขึ้นถนนใหญ่นะครับเตรียมตัวกลับบ้านเนาะ ขับรถกลับบ้านกัน เล่นเอาเหนื่อยนะครับกว่าจะเสร็จ เดี๋ยวผมถือกล้องไว้มุมนี้แล้วนะครับก็ถ่ายให้ดูบรรยากาศทางเนาะ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ ที่นี่ก็ไม่ใช่หมู่บ้านผมนะครับคนละหมู่บ้านกัน ก็มาสักประมาณ6 โลได้ไหมประมาณ6 โลครับ ก็ฟางมันไม่หนักหรอกนะครับฟางเบา ถ้าพูดไม่ได้ยินก็ขออภัยแล้วนะครับ เดี๋ยวตอนขับรถไปเดี๋ยวผมจะไม่พูดนะเพราะคงไม่ได้ยินหรอกนะครับถ้าผมพูดอะ ลมเสียงลมมันเข้าครับมันดัง ก็ไปช้าๆครับไม่ได้รีบร้อนอะไรเนาะ ค่อยๆไปเดี๋ยวก็ถึง ตอนแรกจะเอาคันฟอร์ดมาแต่ขี้เกียจเปลี่ยน ถอดเปลี่ยนนะครับก็เลยคันนี้เลยเห็นมันคาเทเลอร์อยู่แล้วไง ตอนแรกอะ เดี๋ยวพอลงรถได้เดี๋ยวผมไปถ่ายให้ดู ที่เราลอมมาแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปถ่ายดูกัน เดี๋ยวให้ลองรถก่อน นี่ก็เป็นหญ้าแล้วปลูกไว้นะครับ หญ้าเนเปียนะ ลงรถก่อนนะครับ นี่นะครับ ไปเราเดินไปดูฟางที่เราล้อมไว้ ถ้าพูดเบาไปก็ขออภัยด้วยนะครับ อ้าว จินสินวัน นี่นะครับ เราล้อมมันกับต้นมะพร้าวเลย ตอนแรกเราจะ เอาเสามาทำนะครับ แต่ ยังไม่ได้ไปตัด ไม้ไผ่นะครับ ก็เลยนี่เลย เอาง่ายๆไปก่อน ล้อมใส่ต้นมะพร้าวไว้ มือใหม่ด้วยไม่รู้จะเป็นไง เนี่ยครับ อันนี้ไก่คุยนะเนี่ย ครับ อันนี้ก็ที่ตรงนี้ก็รอปลูกหญ้านะครับยังไม่ได้ซื้อพันธุ์หญ้าเลยนะครับ นี่ครับล้อมไว้ นี่ นี่ก็เทเลอร์ มีฟางอยู่ อันนี้ซื้อมาตอนแรกๆนะครับตอนแรกๆที่ซื้อวัวมา ก็ซื้อมาก้อนละ25 บาทครับ นี่เหลือ 6-7 ก้อนแล้วครับ ครับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับก็เป็นการ ไปเอาฟางเนาะ เป็นการ ขับ รถไถแมสซี่185ไปเอาฟางนะครับอาจจะไม่ได้ถ่ายรถ อะไรมากมายนะครับเพราะเราก็ต้องรีบทำให้มันเสร็จเนาะมันจะ ได้ไม่ร้อนนะครับไปมากกว่านี้นะ ก็ประมาณนี้นะครับ นะครับเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ เพราะเดี๋ยวตอนเย็นผมก็ต้องเอาฟางมานี่นะครับซุมจากตรงนี้ต่อขึ้นไปเรื่อยๆตอนนี้ยังไม่ได้ทำนะครับถ้าทำก็จะถ่ายให้ดูนะครับแต่ยังไม่ทำพักก่อนเหนื่อย แล้วเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องบ้านไร่ไทยแลนด์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ